อ่ะเอาออก นั่นแหละ โอ้ เก่งเก่งเก่งอ่ะใส่ได้ด้วยครับ ดูนะครับ ดูสิครับ เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ อ่ะ เออฮะใส่ได้แล้วครับ อ่ะใส่เลยครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห เก่งอ้าวข้างบนใส่ยังข้างบนข้างบนใส่ข้างบนก่อน ข้างบนยังไม่ใส่เลยตรงหัวสีน้ำตาลนะ เอา เอาได้ถอดอย่างเดียวเลย นั่นแน่โอ้โห เก่ง เออ อ่า ใส่ เออ เก่ง เออ